หวัดดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้งดเข้าป่ามา 2 วันแล้วพี่น้อง มันแห้งแล้งซะเหลือเกินอยู่นี่ แต่ถ้าจะไปก็ต้องไปป่าไกลไปขับรถเป็นชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็พักก่อนนะ พรุ่งนี้ค่อยจะเดินเข้า เอาแรงคอมเข้าป่า มาเบิ่งขึ้นป่าขึ้นโพนพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือมันเริ่มเยอะขึ้นนะ โตขึ้น มะเขือเทศ อันนี้คือมะเขือเทศเด้อพี่น้อง อันนี้มะเขือเทศแหล่พี่น้องนะ เธอก็ลูกแหล่ๆเลยนะเนี่ย <coughs> โอ้ย เยอะ เยอะแยะตะแปะเลยนะ มะเขือเทศ ข้อยก็ลิใบออกพี่น้อง หญ้ากับไอ้ผักเนาะขึ้นแข่งกัน ดูพี่น้อง กินไม่ทันนะเนี่ย ลูกก็สวยนะ กินไม่ทัน ปลูกไว้แค่ไม่กี่ต้น แต่เราก็จะมาเก็บถั่วไปตำ ถั่วอันนี้ซุมนี่กำลังดกบางพี่น้อง ลูกเยอะมากอยู่นะ ปลูกไว้อย่างละห้าขุมห้าหลุมเด้อนี่พี่น้อง มะเขือ บักเขือแหล่ ดู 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 ดูนะจ๊ะ นี่ไง เก็บแล้วจ้ะ จะไปไว้ตำ ตำอร่อยด้วยอันนี้ นี่ เอาไปตำเข้าป่าบอก โอ้ มันเยอะอยู่นะพี่น้อง เบิ่ง ดูดิ ค่อยลืมเอาตะกร้ามา จะบอกสามีเอาตะกร้ามาให้หน่อย เฮาเม คือสิบ่แม่นแนว สิย่างไปเอาเอง พุ้นล่ะ หน่วยมันบ่ทันได้เก็บก็มีเด้อพี่น้อง มันก็เริ่มเป็นมาเรื่อยๆเนาะ ต้องรีบเด็ดออก ข้าวโพดนี่คือสิบ่ได้กินดอกพี่น้อง บ่เห็นใหญ่สวยงามมาก แต่ว่าบ่ถอดยอดถอดดอก คือสิบ่ได้กิน เบิ่งทรงแล้ว เก็บถั่วดีกว่า เก็บถั่วจ้า เก็บมันโลด เก็บถั่ว เก็บถั่ว อือหือ เท่าไหร่พี่น้อง เอาแล้วสิไปเอากระต่า โอ้ ข้องใส่ไก่ข่อยก็น้ำลด น้ำแห้ง เบิ่งดินแตกเขิบพี่น้องเอ้ย ดินแตกเขิบ ฝนตกอยู่เมื่อวานหังตกแบบ มันยังไม่พอ ป้าป้า Vad gör du?
Jag sitter och borstar Zorro. Vad är det då?
Jag vill ha någonting som, vad heter den? Nej, jag kan hämta själv. เอาวางไว้ก่อน เบิ่งแตงพี่น้อง เบิ่งแตง <laughs> น่าสงสารบ่ มันก็เป็นลูกให้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง เป็นลูกให้อยู่นะ เบิ่งหนอนกินมัน โอ้โห เพลี้ยพี่น้อง เพลี้ย อุ้ย คงไม่ได้กินหรอกนะ พุ้นล่ะ เทิงหนอน หนอนตัวเขียวๆ อะ เห็นหนอนบ่พี่น้อง น่ากลัว เบิ่งบักอึข่อยกะทรงสิใหญ่แล้วเด้อ นี่พี่น้องเห็นบ่ แต่เธอเนี่ย เบิ่งหญ้า บักอึก็หญ้าพี่น้อง เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะคะ นี่ไงลูกหนึ่ง แต่เห็นมันจะเป็นดอกหลายลูกอยู่นะ ไม่รู้มันจะติดบ่ บ่เด้อพี่น้องเอ้ย ยอดมันกะ ยอดมันเนี่ยน่าจะเอาไปเอาะแกงใส่หน่อไม้นะพี่น้อง คือสิ ค่อยเห็นอยู่ลูกหนึ่งนะ เนี่ย มันก็อาจจะมีเยอะนะ ค่อยมองไม่ค่อยเห็น แอนแอนแอน มาเบิ่งดูพี่น้อง เพิ่มเติมคือ ดู เบิ่งค่ะพี่น้อง เธอกำลังเป็นอันลูกเด้อพี่น้อง มะระจีน เบิ่ง มะระขี้นก อู้ เป็นหลายหน่วยอยู่เด้อค่ะเด้อ ขออวดหน่อยจ้ะ ดู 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 และลูกนี้ก็โตแล้วด้วย เนี่ย ปลูกอยู่ในบ้านผักเล็กๆเด้อพี่น้อง อยู่ในบ้านผักเล็กๆ พริกอันนี้ก็งามหายงามขาด พริกเอามาจากบ้านเรานี่ แต่บ่เป็นหน่วยพี่น้อง ข่อยมาเงิดแท้ แต่พริกข่อยอันนี้เป็นลูกได้เผ็ดอยู่นะจ๊ะนี่ เผ็ดอยู่จ้า แต่ว่าต้นบ่ใหญ่ดอก ก็เป็นหน่วย พอได้เก็บกิน นี่ เห็นบ่ มีพริกขี้หนูขาวด้วย พริกขี้หนูขาว พี่น้อง มะระขี้นกเราก็เห็นหลายลูกอยู่เด้ หลายลูกอยู่ ดู ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ ว่าสิจ่ง เก็บใส่ฟรีซไว้สองเทื่อแล้วพี่น้อง พอดี กะว่าจะได้เก็บเห็ด มาแกงใส่หน่อย โอ้ย บ่แม่นแนวพี่น้อง ฝนบ่อันนี้ ฝนบ่เอื้ออำนวย ป่าแห้ง เห็ดไม่เกิดนะจ๊ะ ถ้าจะไปเก็บก็ต้องไปไกลๆ ขับรถไปไกลๆเลยพี่น้อง โอ้ย ผักอีตู่ข่อย สวยงามอยู่เด้อพี่น้องเลย ขออวดดอกไม้หน่อยนะคะ ราชินีโป๊ยเซียนค่ะ กับ โอ้โห ขออวดหน่อยจ้ะ มันถืกปุ๋ยพี่น้อง มันถืกปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละ ปุ๋ยที่เราทำเองนี่พี่น้อง มีแค่นี้เลยพี่น้องจ้า เอาผักสวนเล็กๆมาอวด ว่าสิได้เก็บบักมะระขี้นกไปกินอยู่เด้นี่ มันเห็นหลายลูกอยู่ เดี๋ยวโตกว่านี้มันเป็นเม็ดไม่อร่อยนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเด้อจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า อันนี้ไม่ได้เข้าป่า ก็เลยเอาสวนผักเล็กๆมาอวดจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า